บอย <laughs> อยู่นี่แหละจังได้ยินเสียงโอ้ยป่าแม่ โอ้ยอย่าเป่าอย่าเป่าอย่าเป่า สวัสดีครับวันนี้วันที่31ตุลาคม2563นะ ช่วงเวลาประมาณ เท่าไหร่แล้ว 12 นาฬิกาครับคือเที่ยงพอดีแล้ว มื้อนี้ผมก็อยู่หน้าพ้นน้ำจ่อยคือเก่าละ กำลังสิว่าสิตึกสะดุ้งใหญ่ว่าซั่น อยู่ทางพูนครับเรื่องเปื่อยน้องเปื่อยว่าซั่น ทางบ้านมะคาพุ่นเดี๋ยวสิออกไปเบิ่งจักหน่อยเขาได้ปลาหลายบ่ ได้ยินข่าวมาว่าตึกสะดุ้งได้ปลาน้อยอ่ะ ปลานิ่นน้อย กันได้หลายๆก็ว่าสิซื้อมาไว้ถ้าไปปล่อยในสระในบ่อ ปลานิ่นน้อยมันหลายช่วงนี้ครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ ไปตามผมไปเลยครับ นี่ครับ สิพาเจ้านี่กลับไป เดี๋ยว คลองก่อน ไป กล้องก็สิสั้นๆจักหน่อยครับมันขี้ตลก <laughs> ขี้ตลก ขี้ดินท่ามครับก้อนเป็นก้อนๆนะ ทางคนก็บ่ค่อยเที่ยวเท่าไหร่ ฝนเพิ่งหยุดตกไปเมื่อก่อนเนี่ย ยัง ลำบากนิดหนึ่งถนนหนทาง ขี้ดินท่ามนะมันแห้งแล้วนี่มันเป็นก้อน แข็งเป๊กเลยครับ รถจักรยานขี่ไป ยางแทบจะระเบิดได้ มันคม ก้อนหิน ก้อนดินมันคมโอ้ ออกป่าไผ่ ใช่ โอ้โห กล้องบ่เที่ยงเลย มันบ่เที่ยงมันจับสูตรของมันเองไง ตอนนี้กำลังเดินทางใกล้จะถึงหม่องสะดุ้งใหญ่แล้วครับไป ต่อไป ทางก็สิลำบากจักหน่อยหนึ่งครับ เพราะว่ามันเป็นทางไปไร่ไปนาเนาะคนบ่ค่อยได้เที่ยวเท่าใดแล้วก็เป็น ฝนตกมามันก็สิโหกนี่น้ำเจิ่งนอง ตามแอ่ง จักรยานคู่ใจของผมครับ ปั่นมือเดียวเด้อบัดนี้ เอาเด้อบัดนี้ไปลงขี่ตะโลกเฮ็ดจังไหน หือ โอ้ยชิตลกชิตลก มาถึงแล้วครับหม่องสะดุ้งใหญ่เพิ่นน่ะ บัดตอนผมมามันสิบ่ติดซั่นเด้บัดนี้
แล้วอย่างกันว่าอย่างมาดูวันเที่ยเนาะไม่ได้หรอกเนี่ย 10 โลนึงเนี่ยเราถึงยอ
ใช่อะ
โอ้ยทำไมห้าบุญลูกพี่อันนี้ประมาณ
บ่
พุ่นไปนั่งเบิ่งในทางพุ่นจังหมานพุ่น
เดี๋ยวเพิ่นสิว่าคนมาทั้งพี่อีกละ <laughs> ย่างไปย่างมาอยู่นี่
เสียงสวดๆ
อ๋อหุ่นว่าซุปถ่ายหุ่นบ่ซุป
เออสูบเบิ่งอยู่ทางพุ่นเพิ่นจังหมาน
มันเอานี้แล้วว่า100 โล
บ่ ไปเอาไป
บานเพิ่น
100 โลโพดครับโพดแล้ว
100 โลพอใด มาสร้างสั่น
เอา ปลาหน่อยอะไปขาย เอาไปปล่อยอีกบ่ไปเลี้ยงต่อ เบิ่งครับเบิ่งครับ ฮะ
ฝ่ามือ
บ่ทำฝ่ามือแล้ว
ยามน้ำท่วมมันก็ลงมา
เออมันก็ได้มาคือเก่าแล้วว่าติเอาไปรอว่าติ
เงียบจะเราบัด
ตื่นกล้องตื่นกล้อง
เออโอ้ยขายขี้หน้ากันบ่เด้อ ถึงว่าเขาบ่ให้เอากล้องไปยักเทียตัวนี้มองได้ก็ได้เขาบอกว่าบ่หมานว่าซั่น
เอากล้องไปเฮ็ดหยังก็บ่มัน ยางนี่แหละ
บัดยามหนีผมนะมาแต่ไสบ่ติปลาก็ได้ปลามันอายกล้อง
ลม
เจ้าต้องป่าแต่ผมมันยังไง
แต่ตอนเจ้ามามันก็บ่ทันได้ติดแล้วแม่นบ่นี่บ่ค่อยติด
ติดแล้วนะหันเดี๋ยวนี้ไม่ต้องถือบันนี้ล่ะ
บ่ ว้ายหนีก่อนดอกกะซั่น
เป็นอุบาท
หนีก่อนเด้อซั่น โอ้ย
อันนี้ลง YouTube ได้เงินแนวบ่แม่นหวะ
อืม
เหี้ยอะไรสิสวด
อืม เออ มาครับเบิ่งอันนี้บัดนี้อันนี้ครับบัดนี้อัน ดังงี้อันนี้ คือบ่บัดเต้นดงๆไหม
ปล่อยลงใส่
<laughs>
ปล่อยลงใส่
ส่วนมากเขาอัน เห็นลง YouTube เขาก็เอามาห่างไว้ก่อนแหล้วโอ้คืออยู่
นั่นเดี๋ยวว่าไปแม่ไปใกล้ๆพุ่น
มักกล้องกันเลยมักกล้อง
อืม <laughs> มากล้องบ่ โอ้ได้เที่ยละซ้ำนี่บัดนี้ย่องเนี่ยเออ
มักย่องตัวนี้ เออ เป็นมักย่อง
ได้เที่ยละโลก็พอแล้ว เที่ยละโลดึง10เที่ยก็ได้10โลตัวเนาะ
ได้มาได้100 โลแล้วแต่เช้ามา
เออ เออ
มาใช้ได้เนาะ
ก็ยังก็เว้าโพด
โอ้
โอ้ย
แม่นตัว
ใกล้เลยเนี่ยแต่มันร่วมกันสองคน
นั่นเห็นบ่เว้ย
บ่ เออเพิ่นบ่อันเพิ่นบ่กักเลยตัวนี้เว้าเท่าใดก็ส่ำนั้นตัวนี้
75แล้วร่วมกัน
ว่าอ๋อรวมสองอันเลย
ผู้นี้ได้70ผู้นั้นได้10
อืม ยกอีกแล้วครับ ดูยกกันดูยกกันได้ครับอันนี้ <laughs> เออ
ถือก็ได้คือกันครับได้กำลังครับ
เออ
โอ้ยอยากอายกล้อง
โอ้ยบ่สวดเลย
บ่มักย่องกันดิบ่สวดจะได้บุญนั่นดิ
เออเต้นได้เถอะเว้ยเนาะ
เออ ตัวก็เต้นตามตัว
เอาสิถ้าไปเอาอันอยู่ในอันนั้นเอามาใส่ใหม่แล้ว
ใส่ว่าได้สะดุ้งขาด
เออ
มันรู้ว่าเบิด
เออ
สะดุ้งโตสีไก่มันบ่มันปานใด
ใส่ว่าได้
เออ โอ้ยมันดึงขึ้นสวดสวดให้ซุปเห็นเพิ่นหาวนี่ซั่นดอกอืม
เอาเพียดใจนั่นไปฮอดไกลแล้วเดี๋ยวนี้
บ่
กันคันซาไปซาเล้งไปที่ปันนี้ฮอดแล้ว
เออ
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ไม่ใช่เมีย
ทางลำบากทางลำบาก
ไปเยอะ
ลำบากใส่เบื่อมาฆ่าคุณ
นั่งซี่บ่ลำบาก
เออ
ลาดยางพวก
อ๋อ
ลาดยาง
เขาต้องเข้าบ้านมาฆ่ากันปะ
แต่ว่าบอกเพิ่นปวดอกขาเพิ่นขาไม่สำเร็จเขาต้องเปลี่ยนลงบางนะหั่น
เออ เออ
แล้วขานึงอยากอ่อนก็โมอยู่ขาหน้า บ่ดีปานใด โอ้ยถึกอยู่บ้านเพิ่นก็บ่แห้งดอก
อืม
เบิดเท่านั้นก็ผู้ป่าบ้านเพิ่นหลายกว่าป่าบ้านเฮาอีก
<laughs>
เบิ่งแล้ว
ว่าแต่บ่มีบ่มีว่าติ
หลายกว่าป่าบ้านเฮาอีกป่าบ้านเพิ่นเลย
อืมอย่าปาก
โฆษณา
แต่เบิดอยู่นี่ก็ดีคนลงไปพุ่นเลยนี่
เออ
มันหวงแล้ว
<laughs> หวงไว้ก่อนแล้ว
ป่าลงเลยดิ
เออ
เบิดอยู่นี่ก่อนสิไปเปลี่ยนอยู่ซี่แล้วไป
ยกอีกแล้วฟังนี่
อย่างบ่เบิด
สวด อืม
เอาพวกมันลงมาหนีเบิด มองคู่นั้นมาถือ คือมันล่ม
สั้นเลยคุณ มีแค่ตัว
เออ เจ็ดละโตสองโตก็เอาเออ
ไว้จ้า
บ่ได้อังแล้วนี่น้องนี่มันก็อังแล้วน้ำเพิ่นนี่บ่พอเฮ็ดน้ำปังต้องเอาปลาออกซะก่อน
มันหลายพอดว่าดีเออเดี๋ยวปลามันสินั่นกัน มันจะบ่ใหญ่เอาไป
คุณมีแต่ปลาไปอัดว่า
ปล่อยหม้องอื่น
พูด นี่ว่าทาง
ตายแล้ว
สวดสวดทาง
เอ้ยเพิ่นน่ะ มันบ่ได้ซูมไกลปานนั้นมันบ่เห็นดอก <laughs> เออ ปลานิลล้วนๆเลยแม่นบ่
ครับ
แพร่เร็วคักอยู่เนาะปลานิลนี่เนาะ
เลยพวกเขาป้านาง นั่งปลาอยู่ เนี่ย
เอายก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 บัดนี้
กินปลากระดูกอยู่
โลนึงเลย
เตรียมพร้อมไป บ่แล้วบ่แล้ว
บ่ได้โลบ่ได้โลเทถิ่มเลย
ได้100 โลหรือ ฮะ ตกเอาแล้วมาลัก
ว้าว
ตกเอา
ว้าวบ่มี
กล้องมาแล้วเอาเลยเห็นว่า
เออ โอ
นี่น้องว่าเป
้อย่าฟ้าวตักอย่าฟ้าวตัก
สวดเลย นี่สวดเลยบาดนี้
อย่าฟ้าวตักอย่าไปอีก
โอ้ตกแพ้
อย่ามาแย่งกันโอ้ YouTube นี่แย่เว้ย <laughs> อาตักตักตักบัด
สองสามนิ้วแล้วมานั่งมาตกเปีย
นี่ปลาครับปลานิลกำลังงามๆพอดี
กูเราฟังไว้บ่หลายมี
นี่
กินอยู่
แดดเดียวทอดกำลังแซ่บๆจังซี่
500 โล
ที่ได้แล้วกันมาสี่วันครับ
ฮะ
<laughs>
ห่วย
โอ้ยเข้ามาหน่อยจะผู้บาดนี่สิมาแล้วบัดนี้
พูดเลย เออ
ผู้ใดล่ะคุณนี่น้ำไป
เขาจะหลัง
ผู้เขามันใส่ได้เนาะมันเป็นสิบ่แก่
เป็นพวก ยิงว่าที่
โอ้น้ำไหลแห้งอยู่ตอนนี้ครับ
เนี่ย
น้ำไหลออกแห้งอยู่ตอนนี้
ขอได้มันแบบว่า
บ่เขาวัดค่านี่
ขออะไรมันเป็นเศรษฐกิจ
ตัด40เส้นเลย ประกอบเลย
ผู้ใดก่อน
บอกว่าขอได้เด้อมันน่ะปาหน้ามันสิมางาน
ตัวนี้มัน
เย้
ตาแดงแดง
เขาก็สิมาอยู่บ่จังหน่อย เออเขาเดี๋ยวไม่เกี่ยวเขามาอย่างอยู่ เกี่ยวเขายังไม่กิน
ไปบ้านเนี่ยเขามา
เอา หมอนี่ก็ว่าสิมาได้ล่ะ มาเกี่ยวเขาสิยังสิไปดอกที่แรกว่าสิพากันมาแต่มือนั่นล่ะเลยพากันได้ยากนำไปเอาเมียลง เมียลงก็เลยพากันนั่งบัดนี้ก็ออกลงกินไก่ทั้งตัวบัดนี้ เลยแล้วเลยได้กินไก่
อืม ยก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 
เอาเกี่ยวเด้อบัดนี้
<laughs>
เหลี่ยมตากล้อง
พูดแต่ไพ่ญาติญาติเนี่ยบ่โตพวกนี้
ถ้ายังหยาบอยู่เลย
กินหมอพันธุ์เนี่ยกินหมอไปอยู่
พี่น้องครับเพิ่นยกแล้วครับ
นี่จักตัวบ่บู
อันนี้มือสะดุ้ง แท้ๆเลยได้มายกนี่กันบ่ได้ก็เสียที่บ้างได้ละ
มือโปรดิ
เออ ผ่านโปรแล้ว
ไอ้ผู้บัตร
จักตัว
มาสิเอาคักๆแน่ดอกบ่มาเลย
เนาะ
ไปตาบอดเนี่ย ทูมันจะไปที่มันจะไป
พูดเฮาไปพูดบัดนี้
เออไปทางพุ่นไปทางพุ่น
พี่ออดมาอย่ามาเด้อพี่ออดมา
ไปล้างบุญไปล้างบุญ
ลงไหม
ตอด
นั่นเหี้ยนะเอาเหี้ยไปไว้นั่น
ไปล้างบุญไปล้างบุญ
พูดแล้วพูดแล้ว
พูดแล้ว
พูดแล้ว
บอย อยู่นี่แหละจังได้ยินเสียงโอ้ยป่าแม่
ยังจะเต้น
โอ้ยอย่าเป่าอย่าเป่าอย่าเป่า
อย่ามาอย่ามาเต้นขึ้นนะเปล่าได้สะดุ้ง
เอาละเอาละ ไปว่างป่าของคุณครับ โอ้โห บาทนี้บาทเดียวพอเลย ตักเลยครับตักเลยตักเลยโอ้ย เฮียลง โอ้ยเต็ม เต็มเอ้ยเยอะเลย มีแต่ตอกไงไว้นี่ มัน เดี๋ยวมันจะไปพูดมานี่อย่าเฝ้าขึ้นนะทั้งพุ่น มีแต่โตไง เออปลาเนี่ย ปลาไม่ฉลาดแต่ว่า มีแต่ตัวโตๆเยอะ เออ โอ้ เดี๋ยว โอ้ยแลนบ่แลนไปดอกเว้ย เมื่อย เออ เมื่อย ตึกสะดุ้งแล้วแต่มันสิท่วมเนาะเห็นว่าก็ได้ เออมันแล่นไปเรื่อยๆแล้วแต่ท่วม ยกอีกรอบแล้วครับบ่ได้เลยรอบนี้
ไปเรียนเปตังก็จะว่า
มาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้หมาน ตัวละ2 ขีด <laughs> ตัวละขีด
คุณก็เลยบ่นั่นเลยว่าสิหักเงินไว้เลยบ่ได้เลย
เออ เออ ถึงบ่ 50 โลว่าติ <laughs> คิดหนักแล้วบัดนี้ <laughs> เออ อีกแล้วครับ หาอีกแล้ว เฝ้าอยู่นี่เลยบัดนี้ เออ ยังกระแซ่บเบิดล่ะคุณนี่ มันหวาน เออ
เอ๊ะ เมี่ยงความหมายเมี่ยงใหม่ เมี่ยงใหม่
จักหน่อยยังมาดิ
เมี่ยงใหม่เมี่ยงใหม่ โอ้ยมันตะวันน่ะ
อยู่
ยกวันหรอ เออ
คือบ่กระโดดจักตัวเอาแต่แม่ เอออยากกินนั่นก็ได้กินคักก็ดีเบิ่งไปเพียงกันนี่มาดิ เขาก็อีก20 ปีผ่านไปก็สิมาหาสวัสดีครับตอนนั้นนี่
ฝากร้านเลย
มานี่แหละมาเรียนน้ำก็ได้ผลพลอยได้ฮะที่ละ มันบ้านได้จักบาท จะไปทักกันจะไปทักทักปุ๊บบาทแล้วก็ พูดไปแล้วเนี่ย เกี่ยวกินตีนมาดิ เดี๋ยวพูดหรือไม่พูดแล้วอยากไปอะไรเอาเกี่ยวก็เอาเลย มีดก็มีมีดเขากลับบ้านก็เอาไว้
ที่ผ่านแก้มาไว้
ระวังมันมุบขาเด้อ
ป้องแขนนั่น
เอาขาย้อนไปมุบกลับเลยเด้อ
ป้องแขน
โอ้ย นี่ก็หนักหลายกล่อง
เลยไปตากไว้
ตากแห้งตากแห้ง
ตากแห้ง
นี่แหละเขาเรียกว่าแลกเปลี่ยนซึ่งกันและแลกเปลี่ยนปลากันเอาปลาน้ำจืดเพื่อน
ปลาแดกไปแลกปลาหมึก
มาแม่มาเด้อมาเด้อ
ว้ายมันมีแค่เสียทางนี่ฮะน่ะ
เออ
เอาซุปใส่ปลาแดกในหลานได้จังหน่อย
พักก่อนพักก่อน ปลา
ถ้วยเลย
พักกินข้าว
ทำอยู่ว่า
มัมมี่
นี่เอาได้ละบาทนี้
หย่อน
คุณเด้มาแม่มาแม่กินข้าว
มาเด้อ
วัน
อย่าไปยืนอยู่หันเสียวเสียว
พอบ่
เดี๋ยวตกตุ่มแล้วหัน
โอ้ย
โมเป็นเสียวตกเสียวตั้งใจ
<laughs>
จะลงเล่นน้ำดิ
เออ มันน้ำแห้งไหลบึนบึนแห้งๆอยู่
มา
ยังจ้า
หมูนั่นหมูทากันโทษว่าไม่เห็นซื้อธรรมะเห็นเขาโทษเอาไว้แล้วนี่
เนี่ย
เขามากกว่ายังเลยยังเสีย
ถ้าโทรหน้ามุ่น
เอาสิว่าสะดุ้ง
บ้านเขาเอียด บ้านก็บ้านก็ลูก
บางลาบางลาสิว่าสะดุ้งหัว
ปุ่นเบิ่งอันไก่มันเฮาบัดนี้
บางลาบางลาสิว่าสะดุ้งอะโจ
เขากินเขา
เปลี่ยน
สวดตัวเดียว
รวด หวานแล้วยังใส่น้ำตาลอยู่ น้ำตาลได้เหรอ
เอากล้องเขามา
เอาคือมันหวานแล้ว หวานแล้วที่ว่าใส่น้ำตาล ไม่เรียกหวาน
มันแซ่บบ่คือกันมันหวานบ่คือกัน
ก็เอารองเท้ามาเลย
นางอะไรล่ะ
น้ำปลากุ้ง
คือไม่กี่
กัดกล้วยรู้จัก
มาเด้อมาเด้อ
จักการกล้วยบอ จักการกล้วยบอ
ใส่มาเป็นแหนนี่มาเพชรก็มาใส่เนาะ
ได้หมด
ทุกคนมา
มาซุ่มกินข้าวแล้วครับวันนี้ เพิ่นกินข้าวเที่ยง อยู่เทิงแพปะ
โดนช้างแล้วอะไรอีก
ช้างช้าง
เนี่ย บออนการ
กินก้อนลูกกินก้อนนะเพื่อน หา
เออ
เดี๋ยว
เอาเพิ่นอยาก
อยู่ตรง
โชว์ตอนคนหลายๆเนาะเออ
กินกินลูกไปแล้วจะไม่กินกิน คนอาจจะต้องยกสะดุ้งมากินเขา
เออ เพิ่นมัน
ก็โทรกันทำไม
แขกก็หาย
เออ
หวานมาแม่
สะดุ้งอยู่สายเลือดแล้วเนาะ
กระเป๋าลูก
แต่นั่นน่ะ
ระวังอันมือถือสิไหลออก
หอย
เออ
เอาหอยต้นทีไหลเลือดเลยดิ
มันสิบ่คุ้มค่าเด้บัดนี้มันสิบ่คุ้มค่าเด้บัดนี้ ปลา50โลก็บ่ได้เด้บัดนี้ โทรศัพท์แพงเด้บัดนี้บัดนี้รับ
ปลาสวยนะ
ไผโทรมาก็รับบ่ได้เด้บัดนี้
มีกี่ปลาสวยบ้างได้เป็นอย่างปลาสวย
นี่ครับปิ้งปลา สดๆเลย
ยกเอาเลย
ดีแล้วเพิ่นบ่ยกเอาอยู่ในอันนั้นนะ
พ่อจะเอาช้างอะไรอีก
ช้างกินกล้วยได้ไง ช้างต้องกินอ้อยดิ <laughs> ช้างอ้อยว่างี้
ลูกก็ทำหา ปีมีเห็นดีวะ
พอดีแล้วเลย พอรอยอกล้วย ถูกกล้วย
โอ้ยปวดบ้านมาไงบ้างปวดเฮ้ยมายกเลย ไม่รับปลาปล่อยแล้ว
เออบ่ทายดอกแอบแอบก็นั่นแอบทายเอา เออ
แม่ยังนี่วะ แม่ยังนี่แม่
อืม
เอายกเอายกเฮ็ดไปรักเขาเจ้านี่แม่น
เออ เออเราต้องเฝ้ากลับบ้านเลยเด้นี่เดี๋ยวกลับบ่ได้แล้ว
นั่น
โอ้ยตัวเต้นตัวเดียวคือสองแล้วสองแล้ว เอาใส่คู่ใส่คู่แล้วกลับเลย
คนเลยเดียว
มือเราไปเกี่ยวเขาได้แม่มืออื่นเราไป
<laughs> สามตัว
มันเนาะ
นายพรานเก่าเนาะ วางมือบ่ได้แล้วนี่
ปลานั้นจังไดยังไปเขาสะดุ้งเตี้ยๆได้10 กว่าโลของเพิ่น ใบก็บ่ได้ยังได้มันยังอยู่ป่า ยังว่าปะโทก็อยู่แบบมันเงียบยังนี่
หาคนหมานกันจังสละ
ปลามันสิปลาตาคือกันตัวคนตึก เออ ไล่มาเรื่อยๆนี่ล่ะ น้อง บอกคุณน้องตัวกลาง โอ้ยลม อันนี้ต้องภูเขาบังมา ตั้งบนล่มใส่เลยเนาะ ไปยกที่คนล่มแล้วผมมาของคุณเนาะสะดุ้ง คุณแล้วเป็ดไปมาน่ะโอ้ มันลากเบิ่งทั้งพี่บัดนี้เฮา สัว
มิดติ้งติ้ง เอาไว้โดนว่ามันสิเตรียมแม่
ยานฟองยังวะ
โอ้ยมันสิเตรียมเผา
ไม่ผ่านนะ
เออ
คนเผาขาดสิฮะ
ลงน้ำมันเงียบ
คุณเมื่อวาน
มันเงียบๆเนี่ยมันนี่กระเทกลางลงนี่ปลามันจะมากิน
เออไปยังคืองับหยาบงับหยาบเลยติ